สวัสดีจ้า สวัสดีพี่พี่ FC ทุกท่านจ้า สวัสดีทั้ง FC ใหม่แล้วก็ FC เก่าเนาะจ้า สวัสดีพี่พี่เพื่อนๆ YouTube ด้วยกันเนาะจ้า ทุกคนทุกท่านจ้า ขอบคุณทุกการรับชมจ้า ขอบคุณทุกการติดตาม ขอบคุณทุกการกดไลค์กดคอมเมนต์เนาะจ้า วันนี้จอยก็มีแนวทางนิเคอิรอบเช้าแล้วก็รอบบ่ายจ้า วันที่9เดือน6 6หามาให้พี่ FC ได้รับชมเนาะจ้าสำหรับผลสรุปนิเคอิวันที่8เนาะจ้าสำหรับวันที่8เนาะจ้าอันนี้จอยทำแนวทางนิเคอิไปเป็นรอบๆเนาะจ้ารอบเช้าก็คืออีกคลิปหนึ่งส่วนรอบบ่ายก็คืออีกคลิปหนึ่งเนาะจ้าแต่ว่าวันที่9จอยขอมาแบบรอบเช้ารอบบ่ายอันนี้คือคลิปเดียวเนาะจ้าแต่ว่าการให้แนวทางจอยอาจสิแยกเด่นเช้าเด่นบ่ายเนาะจ้าแต่ว่าวันที่8จะผลสรุปรอบเช้ารอบบ่ายอันนี้จอยขอสรุปที่เดียวเนาะจ้าเพราะว่าเป็นคลิปเดียวแล้วเนาะจ้าสำหรับวันที่8เนาะจ้านิเคอิรอบเช้าจ้าจอยให้98รูดจ้า ผลสรุปรอบเช้าจ้าบน892 892กลับมาตรงๆเนาะจ้าเนาะ PPFC จ้าเต็มๆเลยเด้อจ้า892เนาะจ้าจับ3ตัวบนได้เลยเนาะจ้า892 92เข่าตรงๆเนาะจ้าบนจ้าจับ3ตัวบนได้เลยเนาะจ้า2ตัวล่างออก97 97จับคู่รูดไปเนาะจ้าเนาะ PPFC จ้าเด่นเก้ารูดเก้ามาเนาะจ้าใส่รูดใส่วิ่งของเฮากับเข่าตรงๆเนาะจ้า97จ้า ส่วนคู่เด่นก็มาอยู่เนาะจ้าเนาะคู่เด่น98เนาะจ้ามาในหลักร้อยหลักสิบเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาเนาะจ้ารอบเช้าเด้งบนล่างเลยเนาะจ้ารอบบ่ายจ้อยให้56รูดผลสรุปรอบบ่ายก็รูดไปเนาะจ้าบน4 2 9 3 4รูดไปเนาะจ้ารอบบ่าย ยินดีกับ PPFC ที่ตามแนวทางนิเคอิเนาะจ้าวันที่8เข่ารอบเช้าเนาะจ้า892ตรงๆเนาะจ้าสายรูดสายวิ่งของเฮาก็เด้งล่างอีกเนาะจ้า97ตรงๆจ้ารอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้าเนาะ PPFC จ้ารอบเช้าก็มา92รอบบ่ายก็ยังมา92อยู่เนาะจ้ามาตัวเดิมเนาะจ้าคำเตือนคลิปวิดีโอนี้สร้างขึ้นมาเพื่อความบันเทิงเท่านั้นไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นชมเพื่อความบันเทิงชมเป็นแค่แนวทางจ้าสำหรับนิเคอิรอบเช้ารอบบ่ายมื้อนี้จ้าวันที่9รอบเช้าจ้าจะให้เด่น1 0รูดจ้าคู่เด่นเนาะจ้าคู่เด่น1001เนาะจ้าถ้ามาคู่เด่นนำไปเป็นแนวทางใดเนาะจ้าสำหรับรอบบ่ายจ้ามื้อนี้รอบบ่ายจ้อยก็ได้เด่น1แล้วก็0คือกันจ้าคู่เด่นเนาะจ้า10เนาะจ้า1จ้า1มี12 13 14 15 16 0จ้า 02 03 04 05 06จ้า บ่ายกับ10เนาะจ้า1มี13สำหรับรอบเช้ารอบบ่ายเนาะจ้าเนาะ PPFC จ้าถ้ามักตัวใดชอบตัวใดก็สามารถสลับจับใส่กันได้เด้อจ้าบางตัวบางคู่เนาะจ้า14 18จอยให้รอบบ่ายจ้า19จอยให้รอบบ่ายจ้าถ้า PPFC มัก รอบเช้าก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสำหรับ18 19รอบเช้าเนาะจ้าเอาขึ้นรอบบ่ายเอาขึ้นรอบเช้าก็ได้เนาะจ้า02 03 05 06 07จ้า ตัวเด่นตัวเน้นจ้านี่คือความชอบส่วนตัวเนาะจ้ารอบเช้า15 13 12 03 04 06รอบบ่ายจ้า05 17 07จ้า0 03 13 14 18จ้ารอบเช้ารอบบ่าย1ชน0ชนเนาะจ้ะเนาะ PPFC จ้าถ้า PPFC มักเบิ้ล1100ก็นำไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้า อย่าลืมไปกับทุกครั้งจ้ามักตัวใดชอบตัวใดแคปหน้าจอไว้บันทึกไว้ใส่ไปเป็นแนวทางได้เนาะจ้าสูตรมีเข้ามีหลุดทุกวันนะคะบางวันเข้ามากบางวันเข้าน้อยเข้าบ้างหลุดบ้างเนาะจ้าจอยก็คำนวณไปตามสูตรเนาะจ้าคำนวณไปตามสูตรแล้วก็อยากนำมาแบ่งปันถ้ามักถ้าชอบก็จังคอยตามถ้าบ่มักบ่ชอบก็สามารถปล่อยผ่านได้เนาะจ้า ขอให้พี่ๆ FC ทุกคนทุกท่านโชคดีกันทุกคนทุกท่านจ้าเข้ามาแล้วก็ฝากเนาะจ้าฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามกดกระดิ่งพร้อมเนาะจ้ากดกระดิ่งแจ้งเตือนไว้เนาะจ้าสิได้บ่พลาดเวลาจอยลงแนวทางให้พี่ๆ FC จ้าสำหรับคลิปนี้จอยขอตัวลาไปก่อนสวัสดีจ้า